วันเวลาเคลื่อนผ่านการเกษียณ ได้หมุนเวียนมาบรรจบครบแล้วหนา หกสิบ ปีท่านภาคเพียรสร้างศิษย์มา ถึงเวลาสู่เส้นชัยใจภาคภูมิ ผอ.วรศิลป์เป็นที่รัก ท่านเป็นหลักสร้างศรัทธามาโอบอุ้ม พัฒนาโรงเรียนเปลี่ยนหลายมุม ให้ครอบคลุมภูมิทัศน์ที่ชัดเจน ท่านใจดีมีเมตตาน่าเคารพ เมื่อได้พบมีรอยยิ้มที่โดดเด่น เราจึงรักในสิ่งที่ท่านเป็น สร้างให้เห็นดีที่สุดในจุดยืน นายวรศิลป์โคตรมนตรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อยู่ที่บ้านเลขที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางอมรรัตน์โคตรมนตรี ข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบการศึกษาระดับ มศห้า จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จบการศึกษาประกาศนียบัตรชั้นสูง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต ปฐมวัยศึกษา จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับการศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัย มหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านสว่างใต้ อำเภอปทุมราชวงศา สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ที่โรงเรียนคำเขื่อนแก้ว ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเทา หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุตะกล้า หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวุฒิศักดิ์คุรุราชอุปถัมภ์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนกู่จาน และ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม อำเภอคำเขื่อนแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี ครูอมรรัตน์ท่านสวยรวยความรู้ คอยอุ้มชูสร้างศิษย์ท่านหยิบยื่น มอบความรักความเมตตาทุกวันคืน รอยยิ้มท่านนั้นสดชื่นเมื่อได้มอง นางอมรรัตน์ โคตรมนตรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อยู่ที่บ้านเลขที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายวรศิลป์โคตรมนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม มีบุตรธิดาสองคนคือ นางสาวธิตานันท์ ภัทรภูริสวัสดิ์ และนางสาวนิธินาถ โคตรมนตรี ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านสำโรง ตำบลโพนทัน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร จบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้ว จบการศึกษา ระดับมศสาม จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ จบการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคยโสธร จบการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยอาชีวศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม จบการศึกษา ระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านตงโต้น อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายมาโรงเรียนบ้านสว่าง ตำบลยอก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาโรงเรียนบ้านดงเจริญ ตำบลดงเจริญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาโรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปี สิบเอ็ด เดือน ครูนงนุช ผู้โอบเอื้อมิตรไมตรี สร้างศิษย์ดีอยู่บนหลักความถูกต้อง เป็นคนดีคนเก่งสมใจปอง ด้วยหัวใจที่ผุดผ่องของแม่ Pim pada นางนงนุชแก้วคำชาติ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองร้อยเก้าสิบ หมู่ สอง ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายพิเชษชัยแก้วคำชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนย่อวิทยา มีบุตรหนึ่งคนคือ นายพีรชนแก้วคำชาติ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง แพทย์คัดกรอง สภากาชาดไทย ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียน ลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม จบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้ว จบการศึกษาระดับมศสาม จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ จบการศึกษาระดับมศห้า จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี เอกวิทยาศาสตร์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สาขาการพัฒนาหลักสูตรการเรียนและการสอน ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านพะวร อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายมาโรงเรียนบ้านมะพริก ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด ย้ายมาโรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม อำเภอคำเขื่อนแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี พ่อประพจน์แสงงามเรานับถือ ชื่อเลื่องลือท่านเบิกบานสำราญยิ้ม งานโรงเรียนส่วนรวมร่วมงานทีม เราต่างอิ่มเอมใจไม่หวั่นเกรง นายประพจน์แสงงาม ตำแหน่งช่างปูนชั้นสี่ โรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อยู่ที่บ้านเลขที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่สอง ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางบุหรงแสงงาม มีบุตรธิดาสามคนคือ นางอรพันธ์โทดี นางสาวนุชนันท์แสงงาม และนายณัฐศักดิ์แสงงาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคยโสธร ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่ง นักการภารโรง ที่โรงเรียนบ้านบกน้อย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่ง นักการภารโรง ที่โรงเรียนลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ช่างครุภัณฑ์สาม และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ช่างปูนชั้นสี่ ที่โรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี
ครับก็ เรียนท่านรองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็ คุณครู ทุกคนนะครับ เนื่องจากในวันที่ สามสิบ กันยาที่จะถึงนี้นะครับ ก็ผม ก็จะเกษียณอายุราชการนะครับ ก็อยากจะฝาก ข้อคิด กับน้องๆนะครับ ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะครับอันดับแรกก็คือ เราต้องมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ควรพูด ก็อย่าไปพูดนะครับ เรื่องภายในอย่าให้ออกนะครับ ภายนอกก็อย่าเอาเข้ามานะครับ ขอก็ให้ อยู่กันอย่างมี ความสุขนะครับ อยู่อยู่แบบพี่แบบน้องนะครับ ไม่ต้องแทงข้างหลังกันนะครับ อันนี้ขอฝาก ส่วนผอ.ก็ มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณสองปีนะครับ ก็ได้มาพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งเป็นเป็นโรงเรียนเก่าที่ผอ.อยู่นะครับโรงเรียนที่นี่ ก็ มีผลงานหลายอย่างท่านคงจะเห็นนะครับ ก็อยากจะฝากให้ น้องๆได้ ดำรงไว้นะครับ แล้วก็ช่วยกันพัฒนาสานต่อ โดยเฉพาะสำคัญก็คือนักเรียนนะครับ เป็น ที่ ที่เราเราต้องพัฒนานะครับ ซึ่งโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนคุณภาพนะครับ ก็ต้องให้สมว่าคุณภาพนะครับ ก็จะฝากน้องๆในส่วนนี้นะครับ อย่าทิ้งเด็กนะครับสำคัญอย่าทิ้งเด็กนะครับ ก็ ก็คงจะฝากน้องๆเพียงแค่นี้ นะครับ ในส่วนคติประจำใจของผมนะครับ ผมจะทำดีที่สุดนะครับ ในจุดที่ผมเลือกยืนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอมรรัตน์ โคตรมนตรีค่ะ อ่า ก็จะกลายไปเป็นข้าราชการบำนาญในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะคะ ทีนี้ ทีมงานลูกๆบอกว่าฝากอะไรไว้ สักเล็กน้อย ก่อนที่จะไปเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ อ่าดิฉันก็ มีความรู้สึกว่าอาชีพ ครูก็เป็นอาชีพที่ ตนเองรักและมีความสุขที่ได้ทำในตรงนี้นะคะ บางครั้งมันก็อาจจะเหนื่อยบ้าง แต่ก็มีความสุข เด็กๆนักเรียนก็มี แต่ละคนมีความแตกต่างกัน ที่จริงแล้วเด็กนักเรียนทุกคนนี้ก็มีความน่ารักเป็นของตนเองอยู่แล้ว ไร้เดียงสา แต่ด้วยความแตกต่างระหว่างบุคคล ก็มีความสามารถในการเรียนรู้ไม่เท่ากัน แต่คุณครูก็มีความ
ก็ต้องจาก
ตั้งใจ
ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลเธอฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ
ที่จะสอนเด็ก นักเรียนทุกคน ให้เป็นคนดีเป็นคนเก่ง อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้
อย่างคุณครู ยาย คงไม่มีอะไรที่จะต้องแนะนำเพราะว่าลูกๆก็เก่งกันทุกคนอยู่แล้ว
เมื่อคงคิดถึงเธอ แม้นานเท่าไร ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
นะคะ แต่มีสโลแกนประจำตัวคุณครูอมรรัตน์อยู่แล้วว่า จะทำอะไรก็ตามให้มีความตั้งใจเต็มที่เต็มเวลามีความซื่อสัตย์กับอาชีพของตนเองเท่านี้ นะคะ ทุกอย่างก็จะราบรื่นกับตนเอง ขอบคุณค่ะ
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิด
ดิฉันชื่อนางนงนุชแก้วคำชาติ
ถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา
ฝากถึงน้องๆลูกๆที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลลุมพุกวันครูสองพันห้าร้อยสาม
แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่า ยังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
การทำงานต้องทำเป็นทีม
ก่อนลา
มีความรักสามัคคีกัน
เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ส่วนคติเตือนใจ
เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา
ถึงเราจะ
ไม่ว่า
เลือกนักเรียนไม่ได้
ยังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
แต่เราก็เลือกที่จะสอนให้เขาเป็นคนดี
ลา
มีคุณธรรมและเป็นคนดีในสัง้คม
ก่อนจะผ่านคืนนี แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ
ได้ ขอบคุณค่ะ
เอ่ยแค่เพียงคำลา
ก็มีความสุขที่เห็นเด็กน้อย
สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบ
ม่วนเล่นน้ำคันเปิดน้ำให้มันมันก็เล่นตามประสาของมัน
ก่อนลา
ก็
เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
นั่งยิ้มอยู่เนาะ บอกเบิ่งมันเล่น ก็มีความสุขแนวนั้นล่ะ ก็
เอ่ยแค่เพียงคำลา
ยามมื้อเช้ามามันก็มีภาระ
พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ที่ แม่นแม่นจั่งใดก็ต้องมาเปิดหน้ามัน มันเป็น กิจวัตรประจำวันแล้ว ก็มาโรงเรียนปกติเสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่จั่งซั้นล่ะ เยี่ยมมีเกื้อหนุนมีการช่วยเหลือ กับคันบ่มีเขาก็พ่อก็ตายคือกัน คือบ่มีผู้เฮ็ดช่วย แนวผู้เดียว ซุมครูต้นครูเมฆ เยี่ยมมาก ข้อคิดก็ เอาใจเขามาใส่ใจเราแหน่ เขาเว้าหยังมาก็ฟัง
ก่อนลา
ฟังไปซะก่อน คันอดบ่ได้ก็
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิด
เฮ็ดนำเขาเทื่อเฮ็ดแหน่เทื่อบ่เฮ็ดแหน่
ถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา
ไป
แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
คือคนส่วนมาก มันก็ต้อง อด อดทนแหน่จักหน่อย
ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
สี่แบบอย่างคุณความดีที่สั่งสม
ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ
ท่านตอบแทนสังคมสร้างคนเก่ง
เอ่ยแค่เพียงคำลา
นำอักษรมาร้อยเรียงเสียงบรรเลง
สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
เกษียณนี้สุขครื้นเครงทุกท่านเทอญ
ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน